เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสาม
ทำอะไร เหมือนลิงเลยฮะ ดูที่น้องทำตามแล้วนะ เออล้มล้ม โอ้
พ่อ
ครับ
พ่อคนได้ไงอ่ะ
หางมัน ทิ่มดินเลยเหรอ
เอ้ยอย่าไปใกล้นะลูก
อ่ามันเดี๋ยวมันต่อยนะลูก
เออ
อ่าอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เดี๋ยวต่อต่อย
เออ
อืม
ดูตัวนี้หมดนะพ่อทำไมทำไม
เรากิ้งเลย กิ้งตกเลยเหรอ
ไป เดี๋ยวเด็กเลยอยู่นี่
เออไปเตะนั่นทำไม เอาเอาไดโนเสาร์ไปซ่อนไว้แล้วก็ตามหาไป
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันดำน้ำมันดำไปแถวไหนอ่ะมันดำไปแถวแอบ
เดี๋ยวให้เบลไปหา นับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบไปหาแล้วนะ ตรงไหนนะเบลพี่บอลซ่อนไว้ไหน
ตัวอะไรเขียวเขียวอ่ะ ตัวอะไรเขียวเขียว เนี่ย
เบลเจอไหม
เดี๋ยวอยู่นู่น
เดี๋ยวก็รู้เรื่อง
ไปไหนไปไหน
ดูนี่พอดีเห็นที่จมูก
อันนั้นนกอันนั้นนก
นะ
พี่บอลนะ
นู่นไง พี่บอลไปเอามาดิ
เร็ว
ไหนพ่อพ่อตามไปก่อน
คอยคอยนะ
ค่อยๆเหรอ เดี๋ยวมันตกใจเหรอ เดี๋ยวมันจะวิ่งหนีนะ
เอ๋
ได้ไหม
ได้แล้วอีกตัวนึงอะไรเนี่ย
อีกตัวหนึ่งเอาไว้ไหน
ไม่ได้
ตรงไหนเบล
เดี๋ยว หา พ่อ
โอ้นั่นไง อืมเจอแล้ว ให้น้องตัวนึง ให้น้องไปซ่อนพี่บอลนับ เอาให้น้องให้เบล เอามามาพ่อไปซ่อนเองเอามาไปเก็บมา เบลเดี๋ยวล้มหรอกลูก
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งนับ เอานับได้ แอบมองสิ เอาหาได้ เจอแล้วตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่ะ อยู่ไหน หาไม่เจอเหรอ นั่นไงตกลงมาแล้ว
พ่อไปไหน
เดี๋ยวให้พ่อนับก่อนสิ
รับนะ
เดี๋ยวพ่อนับพ่อหลับตาก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ได้แล้ว
สิบหาได้หรือยัง
เนี่ย
หาได้หรือยัง
ได้แล้ว
หาได้แล้วพ่อไปหาแล้วนะ
เธอทุกตัวมา
อยู่ตรงไหนนะ
เนี่ยนั่นมันก็
เอาบอกพ่อทำไมล่ะ อยู่นี่เหรอ
กดเลย
นี่ว่าหยิบเอาแล้ว อีกตัวหนึ่งสีชมพูอยู่ตรงนี้แน่เลยเนี่ย
มัน
หยิบมา
กินผักตรงนี้เหรอ
มาพ่อเอาไปซ่อนวันนับ เอามาอย่าอย่าโยน
โอ้ยแม่งอันอีหยังมันก็หลาย
นับใหม่ไม่เห็นเลยไม่นับใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวหาได้
เหลืออยู่มาถึงได้ยัง
อยู่ตรงไหน เบลไปช่วยพี่บอลหา
ไม่ถึงเลย
เบลไปช่วยแล้ว เอาได้ไหม โอ้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ได้ไหมเนี่ย
เอาไม้มาแย่
ไปเอาไม้ไปเอาไม้
ไหน
เอา เนี่ย อันนี้ก็ได้เนี่ย
อะไร
ไม้ไง
มันยาก
เอาไม้นั่นแหละ
มันยากเหมือนเดิม
เดี๋ยวจะมันโดนหัวน้อง
ว้าวมันต้นไม้หักเลยเป็นไงดู
มานี่มานี่ทำให้ ทำอย่างนี้สิเออนั่นแหละ ตกลงมาแล้วหยิบเอา
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็อยู่สูงเหมือนกันแหละ
ฮะ
อยู่ตรงไหน
อ่ะพี่บอลนะ
เอาถึงไหม เหมือนกิ้งก่าเลยอ่ะ
ทำไมมันเหมือนกิ้งก่า
มันปีนต้นไม้ไง
เอาบอลนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเอากินข้าวก่อน
อืมเดี๋ยวกินเลย
หือ
โอ้ยยกปานน่ะมันสิดูดได้บ่ล่ะยังแม่
<laughs> มันเป็นแก้วเลย
ฮะ
ตกไปหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวโดนน้อง ตกลงแล้วหยิบเอา
พ่อต้องหยกมังหา
พ่อไปพ่อนับบอลนับไปซ่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหาได้หรือยัง
ปอดแก้วน้ำด้วย
นี่ไงพ่อเห็นแล้วเขียวๆเนี่ย
โดนตกใจ
สีชมพูอยู่ไหนสีชมพูไทรเซราทอปอ่ะ ว้าดีเล็กกัด นี่ไง ไทรเซราทอป
ถ้ามันหาอีกนะ อายุที่
สู้กันเหรอ
เขาเจอ
โอ้มันสู้กันเลยเหรอโอ้ตกเลยทีเล็กตกหน้าผาเลย
มันตกน้ำ พ่อดูเบล
ดูไปไหน
กลับบ้าน
เฮ้ย รอก่อนเบล ไม่พี่หวดหลวดไปหลด
พี่หยอก พาไปดูน้ำดูไหม ดูไหม
น้าเบลขี้อะดู
ฮะ
ไป